ครับผมขอสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเก่ง PC Gamer และนี่คือการแข่งขันฟุตบอล FA CUP รอบชิงชนะเลิศครับคู่ระหว่างคริสตัล พาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งฟุตบอลรายการนี้ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ โดย FA CUP เนี่ยเป็นฟุตบอลรายการถ้วยเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นถ้วยเก่าแก่ของเกาะอังกฤษด้วยนะครับ วันนี้อยู่ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับแฟนๆก็ ให้การต้อนรับนักเตะทั้งสองทีมครับปรบมือให้กันกึกก้องสนามนะครับคู่จริงเนี่ยแข่งกันคืนนี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อของผู้เล่นคริสตัล พาเลซกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเวนเฮนเนซี่ครับกองหลังมีโจเอลวอสกอตแดนดาเบียนดาเดลี่นะครับปาสโซเร่กองกลางมีบิเล่เยดินักครับโยอันกาบาย ตัวรุกครับกองกลางยานิสโบราซี่เจสันพันเชียนวิลฟริสซาฮาครับแล้วก็กองหน้าครับเป็นไวเกลนะครับดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเกอาครับกองหลังมีอันโตนิโอวาเลนเซียกิสมอริงดานี่เบนนะครับมาร์กอสโรโฮกองกลางมีมาริอันเฟลไลนี่ไมเคิลคาริกเวนลูนี่ครับ ฮวนมาตาอองโตนิโอมาร์เซียลครับแล้วก็อองโตนี่มาร์เซียลนะครับแล้วก็แดนน่าครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับเริ่มเกมแล้วครับฟุตบอล FA CUP รอบชิงชนะเลิศครับที่เวมบลีย์สเตเดียมครับคริสตัล พาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เริ่มเกมมาลุยมาก่อนจังหวะนี้ครับตะไวเกลบอลเล่นด้วยซ้ายเอาจังหวะนี้โอ้ยชนคานครับ อุ้ยบอลมันไปฉลับทางด้านสปอร์ลิงด้วยนะครับจังหวะนี้เดเกอาร์นี่เกือบเสียประตูครับ โอ้ยแมนยูเกือบโดนครับแหมเริ่มมาได้สามนาทีแรกเท่านั้นครับ ขอบคุณสุดยอดแพทจากพี่ดังสุยะด้วยครับแพทนี้นี่สนามสวยแล้วก็ ทุกอย่างนี่สมบูรณ์แบบจริงๆครับแหมบอลไหลมาเข้าทางด้านเดเดซี่ บอกไม่กับซัวเร่เอาไปก็เป็นโบลาซี่ให้มาตรงกลางครับพันเชียนจังหวะนี้มาเลยครับไวเกลดวลกับบาเลนเซียโหเกมมันเร็วครับแบบแทบพักไม่ทันทีเดียวครับมีโอกาสไปถึงริมเส้นเตะอัดไปก่อนครับ จังหวะนี้ได้ทุ่มครับด้านคริสตัล พาเลซ ให้กับไวเกล คืนกับครับโบลาซี่จะมีการให้มาตรงกลางครับพันเชียนจะพลิกยิงได้ไหมครับเบโรนี่วิ่งประคองไว้อยู่ คริสตัล พาเลซบุกใส่อาครับรูนี่ดักได้แล้วเปิดยาวทันทีให้กับแรดฟอร์ด สกอตแลนด์ครับขวดขึ้นมาด้านหน้าโบลาซี่ให้มาครับเยดีนักเล่นทำชิงกันเอาครับมีโอกาสเยดีนักยังรออยู่ ติดสมอลลิงครับ คริสตัล พาเลซลุยมาโอ้โห โซเรนี้เติมไปทางซ้ายนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับบาเลเซียนี้ต้องเจอกับงานหนักครับดูความมุ่งมั่นของผู้เล่นคริสตัล พาเลซลุยต่อครับซา อันนี้เป็นระบบ เอ ไอ ดวลกันเองแต่ว่าหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้ซัดก่อนนะโอ้โหชนเสาแล้วซัดโอ้โหดูไม่ได้ครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ วิลฟรีซาฮาครับสองครั้งครับภาพช้าเดี๋ยวลองต้องต้องรอดูช่วงที่จะเป็นไฮไลท์ช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเกมมันต่อเนื่องครับ ดาวินเปิดยาวขึ้นมาขวนมาต้าโอ้ดูตอนนี้เป็นคริสตัล พาเลซที่ลุยแหลกแล้วครับ อันนี้เป็นระบบ เอ ไอ ดวลกันเองนะครับผมเป็นเพียงแค่ผู้พากย์นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ไว้เกมครับให้ที่โบลาซี่ลุยแหลกจริงๆวันนี้แต่ว่าดักได้ครับแมนยูอ่าก็มีโอกาสได้ตั้งเกมหรือเปล่าเวโรนี่วางยาวมาทางซ้ายเจสันว่าจับได้ครับเรามาเร็วทันที วิวพิซาเล่นเร็วติดมาก็โซโฮแล้วครับแมนยูได้ตั้งเกมขึ้นมาบ้างแรดฟอร์ด เก็บไม่ได้ครับตรงหน้าแล้วลุยอีกแล้วครับคริสตัล พาเลซ มาครับจะด้านไวเกลมาทางขวาครับวิลฟิสซาฮาเจอกับมาก็โซโฮขึ้นมาที่กาบาย ดูครับโอ้ให้มาจีหลุดขึ้นมาแล้วตาวาโตกาครับเกลยิงติด <laughs> เดลิบินมาบล็อกไว้ได้แมนยูที่เกียร์ทิ้งอย่างเดียวครับโอ้ยผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงในเกมนะครับไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไว้รับชมกันอีกทีคืนนี้นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับหรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับผม วางยาวขึ้นมาครับตอนนี้เป็นบอลยาวอย่างเดียวครับแมนยู ลูกทีมของหลุยส์ฟันกาวนี่เจอ ลูกทีมของอารันพาดิวนี่บทหนักทีเดียวครับ ถ้าย้อนกลับไปคู่ชิงคู่นี้นะครับในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับมีการแข่งกันนี่ถึงสองนัดนะครับก็คือนัดแรกเนี่ยแมนยูกับคริสตัล พาเลซเสมอกันไปสามประตูต่อสามครับแล้วก็ต้องไปเล่นนัดชิง replay อีกหนึ่งนัด ทำให้ตอนนั้นแมนยูชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็โค้ชคนปัจจุบันของคริสตัล พาเลซก็ลงเล่นในสองเกมนั้นด้วยนะครับคืออลันพาดิวนะครับครับสู่เกมกันต่อครับผ่านเชียนบาสสายเปิด เดลิบินก็เคลียร์มาเฟลไลนี่ดูครับแมนยูนี่เคลียร์ทิ้งอย่างเดียวนะครับ โอ้โหเป็นยี่สิบแปดนาทีที่ บีบหัวใจแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับมาต่อครับเจสันพาเชียนจังหวะนี้ดาวไว้เกล เดเกอาร์ครับอ่านเกมไปแล้วหัวยาวขึ้นมาครับตั้งเกมได้บ้างแมนยูมาต้า จะได้ลุยหรือเปล่าวางยาวจังหวะนี้ครับเดียวเดียวหายหรือเปล่าโอ้โห เกือบไปครับ มาเซียลโอ้โหจังหวะคอสมาของ ฮวนมาต้านี่ชนะใจไม่ได้เลยครับบุกเพลินครับแผงหลังของ คริสตัล พาเลซที่ไปเติมเกมรุกสูงเกินไปนะครับเกือบโดนครับ ทางด้านสกอตแลนด์กับเดลานี่นี่ไปประมาทแรดฟอร์ดไม่ได้นะครับแต่เมื่อสักครู่เป็นทางด้านอองโตริโอมาซิอลนะครับอองโตนี่มาซิอลครับขออภัย เอเดซี่ให้มาครับสกอตแลนด์ บอสมาที่ทางขวาอะไรครับจังหวะนี้เติมขึ้นมา มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับฝึกเล่นไปฝึกพากไปแต่นี้ก็ยังไม่หายจากเจ็บคอดีเท่าไหร่นะครับแต่จะพยายามตั้งใจพากให้เต็มที่นะครับโอ้ใบเหลืองแรกของเกมครับคริสมอริง ต้องจดไว้เลยครับต้องต้องมาเคลียร์ครับโอ้จังหวะนี้พยายาม ไปบอกผู้ตัดสินว่า โอ้ยตอนนี้เข้าเข้าหนักครับดูจาก replay นะครับ ครับวิฟิสหา เล่นสั้นๆเยดีนักให้มาครับ โบลาซี่ <laughs> กาบาย ยิงด้วยซ้ายโอ้โหเบาไปครับแหมมาเข้าทาง เดเกอาร์นะครับขว้างมาตรงกลางรับได้เลยครับไวเกลวันนี้เด่นจริงๆครับทุกตัวนี่ลุยแรกแล้วก็รุกสูงนะครับเจสบัตมาเขาโรโฮดักได้แมนยูอ่ะครับจะสวนเร็วครับมาเชล แรดฟอร์ดรออยู่ข้างหน้าครับเปิดมาจังหวะนี้แรดฟอร์ดไม่ถึงแหมเข้าคลองของ เอเดซี่ครับ สามสิบหกนี้เสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ โบลาซี่ แมตช์นี้นี่ผมปรับเป็นหนึ่งเกมนะครับก็คือถ้าเสมอกันต่อเวลาอย่างไรนี่ก็จะได้ดูจุดโทษนะครับก็อาจจะไม่ได้ทำเป็น replay ให้กับ เหมือนอย่าง FA Cup นะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับระบบหรือยังนะครับเอาละครับมาดูกันต่อครับคาริกให้มา ติดแล้วครับกาบายตรงกลางนี้เป็นของคริสตัล พาเลซหมดแล้วครับวันนี้ มาต่อละครั้งนี้น่ากลัวครับเดลิบรินดูความมุ่งมั่นความตั้งใจครับให้มาติดเฟลานี่ดักได้ ก็ขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับแมนยู แบบพยายามเล่นบอลยาวครับ วันนี้แท็กติกของหลุยส์ฟันกาวนี่ยังไม่ได้ผลนะครับ ถึงคริสตัล พาเลซจะ รุกสูงอย่างไรนี่แต่แผงหลังพวกเขานี่ยังเล่นได้รัดกุมแล้วก็เหนียวแน่นนะครับ โจเอลวัตติดแล้วครับมาก็โซโหหัวยาวขึ้นมาดูครับเล่นแบบนี้ วันนี้ เอ ไอ เล่นกันเองนะครับ แล้วก็เป็นแบบยากสุดด้วยนะครับไม่รู้ว่าทำไมวันนี้แมนยูเล่นแปลกๆนะครับ โบลาซี่ นี่เป็น patch ของพี่ทังสุยะเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ กับเจสันพันเชียนให้มาที่โบลาซี่ให้มาทางซ้ายครับสัวเร่ แล้วตอนนี้มีโอกาสโอ้โหยังดีครับ บอลมันคลุกคลิกคลุกคลิกในกรอบเขตโทษของแมนยูครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับคริสตัล พาเลซกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รอบชิงชนะเลิศ FA Cup เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับที่เวมบลีย์สเตเดียมครับ เดี๋ยว ครองบอลนี่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าอย่างชัดเจนนะครับสำหรับคริสตัล พาเลซครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์เหตุการณ์สำคัญในช่วงครึ่งเวลาแรก มาดูที่นาทีที่สามสิบเอ็ดครับลูกยิงของมาเซียล เจ้านี้เจ้าตัวพยายามจะเอี้ยวตัวเลยก็ยิงบิดให้บอลมันห่างตัวทางด้านเฮนเนซี่ไปครับแต่ว่าบอลก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ ที่จริงมีมีหลายเหตุการณ์นะครับแต่ว่าไฮไลท์นี่มาให้เราดูเท่านี้นะครับนึกไปถึง ลูกยิงของเจสันปันเชียนแล้วก็วิลฟิสหานะครับที่ไปชนเสาสองครั้งนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญในครึ่งเวลาแรกครับก็ให้ดูของแมนยูนะครับมาชมกันต่อในอีกสี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังที่เวมบลีย์สเตเดียมนะครับ แข่งกันจริงๆคืนนี้นะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดครับเพื่อนๆก็ที่เชียร์แมนยูกับคริสตัล พาเลซหรือว่าอยากดูฟุตบอลดีๆก็เปิดไปดูกันได้ครับช่องเจ็ดสีนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ โอเคครับมาสู่เกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับแมนยูขึ้นมาบ้างแก้เกมมาครับฟันเก่าให้กับควรมาตามีโอกาสยิงโอ้โหเอเดซี่ครับมาอย่างนี้ครับปัดออกมาได้ โอ้โหเกือบโดนเหมือนกันเลยครับถ้าไปเข้าทางมาเซลนี่งานเข้าเลยครับตอนนั้นคริสตัล พาเลซ เอาครับขึ้นมาโจเอลวอตตรงกลางครับดไวเกลเติมไปแล้วทางขวาให้มาสวยครับกาบายโยนกาบายครับขึ้นมาแล้วทางหน้ามีใครรออยู่ครับโบลาซี่รออยู่กาบายตัดเข้าในมาครับจังหวะนี้ดไวเกลบอลแล้วโบลาซี่ซัดโอ้โหดีเกอาร์ครับ ใช้ขาเซฟไว้ได้โอ้ยโอกาสนี้ทั้งรุกทั้งรับทั้งสองทีมที่มาพร้อมกันแล้วนะครับในครึ่งหลังครับแมนยูก็แลกแล้วครับ ครับเป็นฝั่งคริสตัล พาเลซได้ตั้งเก็บแล้วแมนยูดักได้เลยครับสวนกับเรลมาเซล เลี้ยงผ่านกาบายมาครับไทยจังหวะนี้ไปติดแอบตรงกลางมีคาริกครับจังหวะนี้มาคัสแรดฟอร์ดมาเซลเล่นกันสองคนมาจังหวะนี้แรดฟอร์ดได้แล้วยิงติดเซฟโอ้ยเฮเดซี่ครับช่วยคริสตัล พาเลซโอ้โหดูครับสองครั้งสองจังหวะ โอ้โห <coughs> ขออภัยครับที่ไอครับ โอ้รูปเกมมัน ดูครับเดี๋ยวทั้งคู่ครับทั้งเกเดซี่และก็เดกอาร์วันนี้ถ้าเกิด man of the match นี้ต้องยกให้ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมแล้วนะครับ โอกาสมากขึ้นทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัล พาเลซเกมมันแรกครับสำคัญครับเอฟครับ อาครับบาต้าเปิดลูกแต่มุมจังหวะนี้โยนเข้ามาครับแล้วทุบออกมาก่อนครับ คาริเก็บได้ตรงกลาง อ่าครับเฟลนี่ไม่รู้กันครับติโซเร่แล้วเยดินัก มีเดเยดินักครับมาทางซ้ายมีใครมาช่วยไหมครับแหมโดนรุมสามไม่เอาตัวรอดมาได้ครับปับโซเร่ เดลานี่เปลี่ยนแกนมาทางทางขวาเลยครับตอนนี้โจเอลวอตครับใช้ความเร็ว speed ดวลกลับมาก็โซโฮ เพื่อนสไลด์ดักได้ดีครับจังหวะนี้แต่ว่าลุกขึ้นมาเล่นต่อไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้จังหวะนี้ได้เปรียบครับวิลฟรีซาฮาจะลุยสองแล้วแยกได้จังหวะนี้มาครับเดอะไวเกลโอ้ย เดเกอาร์ครับยืนถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วครับ เกมวันนี้ที่สำคัญครับ โอ้ต้องดูว่าคว้างมาจังหวะนี้วาเลนเซียไม่ทันครับโอ้แมนยูเร่งเกมไปหน่อยครับ อาจจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ หมายเลขยี่สิบสองลงมาเลยครับจอแดนจอร์ดอนมัชนะครับลงมาแทนเจสันมันเชียนครับแก้เกมนะครับคริสตัล พาเลซอันนี้ เอ ไอ เขาเปลี่ยนกันเองนะครับก็ตั้งระบบไว้ที่ flexible นะครับอ่าครับโบลาซี่ให้ตัวกลางแต่ไว้เกล แก้เกมครับส่งตัวรุกลงมาครับกองกลางนะครับ จอร์ดอนมัชครับกับ อันนี้เป็นไวเกล เยดีนักให้กับมัชครับคืนกลับมาแล้วเกลยิงไว้กง ตรงเดเกอาร์ครับ ให้เกมเร็วครับภาคไม่ทันครับบางจังหวะมาเซล แมนยูจะสวนเร็วอ้าวดวลเดี่ยวครับแรดฟอร์ดให้จังหวะนี้รูนี่ครับถึงหรือเปล่าโอ้โหเอเนซี่ แม่เบนเทนเนซี่เจอกับเวนรูนี่นี่ อย่างดีครับที่อ่านเกมไว้รอครับคิดว่าให้แน่นอนครับจังหวะนี้ครับ เกือบไปครับคริสตัล พาเลซเสมอกันนี่มีต่อเวลาแน่นอนนะครับคู่นี้ รูนี่ เปิดมาจังหวะนี้ เดดาลี่ครับให้มาสวนกลับบ้างครับทางด้านคริสตัล พาเลซกาบายให้ตรงกลางครับจอร์ดอนมัสแต่เก็บไม่ได้ เดลานี่หูยเกือบพลาดเลยครับโดนรุมสองเมื่อสักครู่ โบลาซี่ เล่นกับปั๊บโซเร่ โบลาซี่เอาครับยังได้จังหวะนี้จอดอนมาไทยกับโบลาซี่ครับทางซ้ายขึ้นมาข้างหน้าครับมีแต่ว่าเกลกับซายังไม่เปิด <laughs> โบลาซี่จะโยกหลบบาเลนเซียครับไปติดก่อนครับ เกือบไปเหมือนกันครับ อ่าก็เป็นลูกตะบุ่มกระบายเปิดจังหวะนี้เจ็ดสิบสองนาทีเลยครับเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์โยนเข้ามาเดกาทุบออกมาก่อนครับ โจเอวอต เก็บได้ให้มาตรงกลางครับเยดีนักไปเล่นช้าครับแล้วดักได้แมนยูครับจะสวนกลับเร็วขึ้นมาเลยครับ มาตามาเซียวขอเลยครับจะให้ด้วยครับมาตาตรงกลางครับวิ่งประคองไว้อยู่ สกอตแลนด์เข้าทาง <laughs> ซัวเร่แก้ไขได้ดีครับคริสตัล พาเลซ โอ้แมนยูที่เติมกันช้าครับเมื่อสักครู่ทำให้มีผู้เล่นน้อยครับฝั่งของคริสตัล พาเลซลงมารับได้ทันครับ ขึ้นมาที่ปั๊บโซเร่ ยวนกาบายครับ หลอกเวนโรนี่ให้ตรงกลางครับจอร์ดอนมัสมาแต่วันนี้ไม่ถึงเกลครับ วางยาวขึ้นมาเลยครับลูกวางของเฟลไลนี่ไม่ถึงแต่ว่าแรดฟอร์ดดักได้ตรงกลางครับเติมมารูนี่แตะเข้าสายแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห เฮเนซี่อีกแล้วครับ วันนี้นี่เดกอากับเฮเนซี่นี่ไม่ยอมกันนะครับคือไม่ยอมให้บอลผ่านนี่นะครับฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดในโลกครับแล้วก็ของเกาะอังกฤษด้วยนะครับ มันมีความขลังมีมนต์ขลังมันนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนี้นะครับ หมายสมกับเป็นสุดยอดคู่ชิง FA Cup ฤดูกาลนี้ครับ ทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัล พาเลซเล่นกันเต็มที่เลยครับ ต้องดูครับว่าหนึ่งประตูที่เกิดขึ้นนี่สำคัญแน่ๆครับมาท่าเปิดจังหวะนี้ขวดมาตาเปิดมาแล้วปีแดวได้ปิดโขกโอ้โห พิษมาหายเลยครับแต่ว่ายังไม่เข้าครับดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับลูกโยนมาคือสองสองนี่ปล่อยให้เดนิมินได้ขึ้นคนเดียวเลยครับนี่ครับขึ้นบางหน้าโอ้โหเกือบได้ประตูครับย้อนกลับมานี่ประกบไม่ดีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ครับแมนยู โอ้เป็นอีกหนึ่งเกมสุดมันครับคู่ชิง FA Cup คู่นี้ครับ แต่ทำให้รับชมก่อนจริงนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัล พาเลซด้วยนะครับ วางยาวมาครับแอบเริ่มได้ผลครับแมนยูเริ่มเจาะแดนกลางมากขึ้นแล้วก็สลับลูกโยนยาวนะครับ หลังนี้หลุยส์ฟันเกาแก้เกมมาได้ดีครับแต่ว่ายังไม่ได้ประตูนะครับ คริสตัล พาเลซก็ดูเหนื่อยๆไปครับพวกเขาบทครึ่งแรกยังไม่ได้เอาก็ไปเล่นยากสหาแล้วเปิดมาจังหวะนี้ แรดฟอร์ด คริสตัล พาเลซเก็บได้ครับกาบายมงให้ครับไม่ถึงเกลครับ จังหวะนี้ ไปโดน ตัวของทางด้านสกอตแลนด์หรือเปล่าครับเปลี่ยนตัวแล้วครับ โอ้ส่งบากริซาโก้ครับลงมาแทนยานิกโบราซี่ครับคริสตัล พาเลซเปลี่ยนไปสองคนอาแมนยูก็เปลี่ยนบ้างครับ ส่งมาเตโอมาเตโอดัมเมียนนะครับลงมาแทนมาร์กอสโซโหนะครับ
Twenty-six. Substitution now in progress.
เปลี่ยนตัวนี้ใกล้ๆเวลากันเลยครับช่วงนี้จะหวังประตูเพิ่มเลยครับ แต่แมนยูนี่เปลี่ยนกองหลังนะครับต้องการประตูแต่ว่าเปลี่ยนกองหลังลงมาครับก็มีการแซว โค้ชอยู่ด้วยนะครับทางด้านหลุยส์ฟันเก่านะครับ ถือเป็นแท็กติกที่ไม่เหมือนใครเลยครับครับรูดี้ให้มาอาจจะเน้นรัดกลุ่มที่เกมรับด้วยนะครับเพราะว่า พวกเขาก็ไม่อยากเสียประตูนะครับในช่วงท้ายเกมคือกลับมาครับที่เดลานี่ให้มากาบายแก้ไขได้ดีครับเดดีนัก มาครับแต่ไว้เกลทางซ้ายแรงใหม่ยังดีครับบาการิซาโก้มาเลยครับมีโอกาสโอ้แล้วจับบอลลั่นไปเองครับออก เสียของครับ โอ้ลงมาแทนยานิกโบลาซี่แล้วเปลี่ยนตัวครับ ส่งเมมฟิสเดอร์ปายลงมาแทนมาคัสแรดฟอร์ดครับ
Substitution taking place.
แกเกมเปลี่ยนไปแล้ว แมนยูนี่เปลี่ยนไปสองผู้เล่นแล้วครับ ใช้โควต้าเหลืออีกหนึ่งนะครับฝั่งของหลุยส์ฟันเกา จอร์แดนมุชยังช่วยเกมไม่
Three minutes added time.
ได้แต่ว่าตอนนี้ครับเดลานี่คืนกลับมา ไปครับวิฟิซาฮาทางขวาเติมไหมครับ โจเอลวัตให้มาครับจังหวะนี้ เดอะไวท์เกลแล้วข้างหน้าเกลไม่ผ่านดาวเมียนนี่ครับเกมรับที่ลงมาแทนโรโฮซึ่ง อ๋อรู้แล้วครับสาเหตุที่เปลี่ยนของหลุยส์ฟันกาก็คือเหมือนจะมีการบาดเจ็บกับทางด้าน มาร์กอสโซโฮนะครับเอาครับเบฟฟิสเดอร์ปายจะช่วยทีมได้ไหมครับให้จังหวะนี้ล้ำหน้ามาเซียลเลยครับให้ช้านะครับเดบาย นี่ครับผู้เล่นของคริสตัล พาเลซก็เช็คแล้วครับทั้งเดลานี่แล้วก็สกอตแดนนะครับ เกมนี้ต้องมีต่อเวลาแน่ๆครับถ้าผมดูจากเวลาที่ขึ้นนะครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับตอนนี้คริสตัล พาเลซกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้ฟุตบอลคู่ใหญ่ๆเตะกันหลายคู่นะครับในจะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับ บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านเอซีมิลานกับยูเวนตุสถ้าทำทันก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับผม
Ladies and gentlemen,
นะครับ
please watch the screen for train departure times
มา ดูไฮไลท์กันใน ช่วง
all local major stations.
ครึ่งหลังนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับโดยรวมของเกมนี้ครับ ช่วง สามสิบเอ็ด นาทีแรกนี่แมนยูมีโอกาสนะครับลูกยิงของมาเซลแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ แล้วก็มาดูช็อตนี้บ้างครับลูกยิงนี่ครับมาเข้าทางของมาต้าครับจังหวะยิงแรกนี่ติดซุปเซฟของเฮเนซี่ก่อนนะครับแต่ก็ยังตามมาเซฟได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าวันนี้ทั้ง เด เค อาร์ และก็เฮเนซี่นี่เขายังทำหน้าที่ไม่พลาดกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ลูกยิงของเวนรูนี่โอ้โหดูครับปฏิกิริยาเร็วมากนะครับ แมนยูมีโอกาสมากขึ้นในครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตูครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับลูกมงของเดลิบินนาทีที่แปดสิบนะครับ คือเน้นไปที่เสาแรกแต่ว่าบิดมากไปหน่อยครับมันก็เลย บอลก็เลยออกไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันต่อในช่วงต่อเวลาครับศึกฟุตบอล FA Cup รอบชิงชนะเลิศครับระหว่างคริสตัล พาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Number eleven.
ตอนนี้คริสตัล พาเลซนี้ เปลี่ยนตัวครบแล้วนะครับสามตัวผู้เล่นครับส่ง
Number fourteen.
ลีซุงยองครับลงมาแทนทางด้านบิลฟิซาฮาครับ
Substitution then.
กับจอร์แดนมุสมาที่ลีซุงยอง จับได้ครับแต่วันนี้ยังไม่คอสเข้าในรอเพื่อนมาครับจะโยกหลอกแหม่ลีซุงยองครับเฟรนี่เคลียร์มาก่อนแล้วมาตาโบกจังหวะนี้ครับเบลฟิสได้ไปจังหวะนี้มีความเร็วครับเลี้ยงจี้เข้ามาเดี๋ยวไปยิงเองครับ ไม่ให้ครับมาเซียครับรออยู่ทางซ้ายโอ้น่าเสียดายครับจังหวะเมื่อสักครู่ของแมนยูครับแล้วสวนกลับมาบ้างคริสตัล พาเลซเปลี่ยนครบแล้วนะครับ ข้างหน้าก็ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งไปครับเป็น ทางด้านเดอะไวท์เกลนะครับแล้วก็บาการิสโก้นะครับแล้วก็ทางขวาก็เป็นทางด้านลีซุงยองนะครับ แมนยูยังเหลือโควต้าอีกหนึ่งนะครับ เปิดยาวขึ้นมาเดลิบิน เดอปายมงคืนกันมาครับคาริกเก็บได้แล้วให้กับเดอปายจังหวะนี้แตะจะทะลุช่องครับติดซอเร่ เอเนซี่ครับแก้ไขมาก่อนครับปวดยาวขึ้นมา เกลเจอกับสมอลลิงวันนี้เอาอยู่ครับสมอลลิงก็มีพลาดบางช่วงแรกๆครับ คาริก เดอปายครับมีลูกขยันนะครับนี่ยืนเป็นหน้าเป้าแทนมาคัสแรดฟอร์ดกับบาการิซาโก้ ซาโก้เยดินักมาช่วยไว้ได้ครับซัวเร่ทางซ้ายครับยังมีอยู่ขึ้นมาที่ซาโก้ครอสข้ามมาจังหวะนี้เอาสกัดโอ้โหดูครับยิงชนเสาโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ โอ้เป็นอย่างไรครับดูไม่ทันเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ต้องมาดูกับลูกเปิด ไม่ลุยมาครับทางซ้ายครับนี่ครับต้องซัวเร่ครับให้กับ โอ้โหนี้เปิดเร็วนะครับแล้วคนที่ครอสเข้ามาคือเกลครับ ขอไปก็เป็นจอร์แดนมัชนะครับ ยิงไปจังหวะนี้คือบอลมันหนีมือเดกาไปแล้วแต่ว่าไป ชนเหลี่ยมเสาด้านนอกนะครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูครับด้านคริสตัล พาเลซ โอ้ลุ้นกันหนักเลยครับคนพากย์ก็ลุ้นว่าทีมใดจะชนะนะครับเพราะว่าเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ ผิดพลาดกันในขออภัยครับอาครับจอร์แดนมัช เล่นกับลีสุกยองให้มาครับเกลจังหวะนี้พลิกเข้าซ้ายเดลิบินครับอ่านทางไว้ดี นะครับเปิดยาวขึ้นมาเดอปายครับเก็บไม่ได้เฟลานี่ โอ้โหดีครับถ้าหลุดไปนี่มาเซลนี่หลุด ไปนี่มีโอกาสลุ้นทำประตูเลยนะครับ ปากริซาโกครับให้กับเกลบังเดลิบินแล้ว คริสตัล พาเลซไม่ฟอร์มไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเกม เอาครับทางซ้ายโจเอลวอชจังหวะนี้ยังไม่เปิดครับจะผ่านดูครับหลอกโอ้แล้วผ่านดามินมาได้ลีซุกยองให้กับจอร์ดอนมัสพิกเข้าซ้ายแล้วยิงชันแหลบโอ้โห ยังไม่ยังไม่ตรงกรอบครับความพยายามของคริสตัล พาเลซ โอ้เป็นแฟนแมนยูตอนนี้ก็ แม่กดดันครับบีบหัวใจนะครับมาเสียบตัวช่วงนี้นี่มันจะไม่ดีนะครับเพราะว่าเปลี่ยนตัวเล่นไปก็ใช้โควต้าเกือบทั้งหมดแล้วนะครับยังเหลือหนึ่งคนนะครับฝั่งของแมนยู พันเกายังนิ่งนอนใจไม่ได้ครับอลันพาดิวก็ลุ้นลูกทีมของตัวเองแล้วครับ เดอะไวท์เกล เอเรล่าครับลงมาเลยครับตอนนี้แดนน่าน่าจะครบแล้วนะครับโควต้าของ แมนยูครับ มีการเปลี่ยนตัวลงมาแล้วนะครับอีกหนึ่งคนก็คืออันเดเอเรล่านะครับ ถ้าผิดประการไหนผมขออภัยว่าบางครั้งมันดูไม่ทันครับลายลายชื่อที่ขึ้นมานะครับ การเปลี่ยนตัวนะครับโอเคครับมาดูที่ ช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสิบห้านาทีครับ ลีซุงยองครอสมาจังหวะนี้เกลครับ ดาท่านสมอลลิงมาวิ่งบังทางไว้ครับให้เดการรับสบายแต่ถ้าจุดโทษนี้กดดันแฟนๆทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัล พาเลซแน่นอนครับแต่ว่าแรงยังดีอยู่ครับฝั่งคริสตัล พาเลซ ฮาริกดักได้ให้มาครับเดือไปคืนมาที่เอเรล่าเอาแล้วครับทางขวาทันไหมกวนมาต้า speed drop ลงแล้วครับ โอ้ยสมกับเป็นคู่ชิง FA Cup จริงๆนะครับ ว่าถ้วยใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทีมเล็กทีมใหญ่ๆนี่มาเจอถ้วยใบนี้นี่ก็ มีโอกาสทั้งสองทีมนะครับ อ่าก็เฟลนี่ ครอสมาแบบนี้ เอ้าแล้วมงแหมกะจังหวะไม่ดีครับ อันนี้เย็บเยดีนักมาเก็บไว้ได้เอาไปเล่นยากครับแล้วมาต้า เปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหมงสกัดได้ก่อน อ่ะก็เข้าทางเอราแมนยูยังได้อยู่ช่วงบีบหัวใจแฟนๆของคริสตัล พาเลซเลยครับแต่ว่ากาบายครับลบจังหวะนี้แก้ไขได้ดีครับลีชุงยอง ทางขวามีเติมนะครับโจเอล วอตนะครับมาแล้วครับจังหวะนี้ กาบาย ยวน ให้มาแล้วติดครับโจเอลวอตยังได้อยู่ จะเปิดไหมครับจังหวะนี้เหลืออีกห้านาทีครับช่วงต่อไปรับเสร็จคือมาลีซุงยองเล่นสั้นๆครับแล้วกาบายยิงด้วยความ เดเกอาครับ เอ้ยขออภัยเป็นเป็นไว้เกี่ยวนะครับเมื่อสักครู่ครับขออภัยครับ โจเอวอชเก็บได้ มาที่เยดินัก จอร์แดนมุชครับมาให้มาสไลด์ดักไว้ได้มาท่าเก็บได้ครับแล้วเดอไปคืนกลับมา เร่งเกมไปครับเมฟฟิสเดอปายเขาทำเสียครับแต่ว่าเฟลไลนี่ดักได้จังหวะนี้มาเซียลมีโอกาสยิงแล้วครับโอ้ยเอาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับสิ่งที่ แมนยูรอคอยมานานครับความเฉียบคมนะครับ อังโทนี่มักเซียลครับยิงให้กับแมนยูขึ้นนำช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วครับจะหมดเวลาครับมาได้ช่วงสำคัญแบบนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหนี่คือสิ่งที่พวกเขามีครับนั่นคือความเด็ดขาดนะครับ โอกาสมากมายเกิดขึ้นตลอดทั้งเก้าสิบนาทีแล้วก็ช่วงต่อเวลาครับแล้วมาเป็นจังหวะ นี่ครับความผิดพลาดของ ผู้เล่นคริสตัล พาเลซนะครับสกอตแดนครับไปเล่นช้าแล้วจังหวะนี้ครับตัวเองเสียตำแหน่งด้วยครับทำให้เฟรดี้ให้กับ ทางด้านมอสซอครับยิงเต็มข้อครับแหมผ่านมือของเฮเนซี่เข้าไปครับคือช่วยทีมมาตลอดทั้งเกมแล้วครับแต่ว่า ลูกนี้นี่มันรับยากจริงๆนะครับเพราะว่ามีพื้นที่มีเวลาเลือกมุมเยอะครับเงยหน้ามองแล้วก็ก้มลงกดเต็มข้อเลยครับทางด้านมาเซียล หนึ่งศูนย์ครับแมนยู ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับแล้วก็ โอ้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับช่วงตอบรับพิเศษครับ นะครับเยดินักให้มาที่จอร์แดนมุช แล้วก็จบเกมครับ แมนยูครับ ชนะคริสตัล พาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็ไม่รู้ว่ารูปเกมจริงๆของ FA Cup คืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็รอรับชมกันดีที่ครับทางช่องเจ็ดสีเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมอันนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัล พาเลซได้รับชมกันก่อนนะครับ มีข้อผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้นซึ่งมีแน่นอนนะครับเก่ง พี ซี Gamer ต้องขออภัยแฟนๆทั้งคริสตัล พาเลซและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์ต่อไปแมตช์หน้านะครับจะเป็นแมตช์ใดก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook เก่ง พี ซี Gamer ฝึกพากย์ฝึกบรรยายไทยเป็น PES สองพันสิบหกนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีนะครับสุขสันต์วันหยุดครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สนามสวยงามมากครับเพื่อนๆ เราวันนี้อยู่ที่สนาม King Power Stadium ครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของทีมชาติไทยครับเป็นแมตช์พิเศษครับที่กระชับกระชับมิตรระหว่างทีมชาติกับเลสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้ไทยของเรามาในชุดสีแดงครับ ได้ดวลกับสุดยอดทีมพรีเมียร์ลีกตอนนี้ด้วยครับที่ขึ้นมารั้งอันดับจ่าฝูงไปแล้วด้วยครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับเดี๋ยวก่อนเริ่มเกมเรามา ฟังเพลงชาติไทยด้วยกันก่อนนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับแพทช์นี้แพทช์ของพี่Dunksuriyaนะครับผมทำให้ความสมบูรณ์แบบมากๆครับผมขอบคุณมากนะครับ บรรยากาศที่เลสเตอร์ซิตี้นี้สุดยอดมากครับ นะครับเพลงชาติไทยของเราก็ดังขึ้นครับสุดยอดจริงครับอารมณ์นี้มันพล่านอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ โอ้โหครับเสียงปรบมือกับก้องสนามครับแมตช์นี้แมตช์พิเศษครับทีมชาติไทยพบกับเลสเตอร์ ซิตี้ครับโอ้โหมาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนครับ
This is then today's lineup. Number six,
ผู้รักษาประตู